ก็มา
ใช่
มันเช้ามาก Good morning คุณเจกี
เฮ้ยแต่จริงๆมันควรจะต้องมีแบบว่า มีปากกาสำหรับเราที่จะ
อ้าวนั่นน่ะดิ ไปเอาปากกาก่อนไหม
ปิดเออเดี๋ยวได้
เฮ้ย อยู่ข้างหลัง
อันนี้อันนี้มันลบได้
เหรอ แต่เขียนบนกระดาษมันจะลบเหรอ
ลบ
จริงปะ
จริงๆ
โอเคเอาปากกา แล้วพี่แคร์สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวโทรบอก คิดว่าใครมาครับ คิดว่าใครมาบอกหน่อยว่าใครมา
มีคนเข้ามายังโอ้โห
คิดว่าใครมาบอกหน่อยว่าใครมา
โอ้ย ทำไมต้องมีผมหน้ามานี่เพิ่งเห็นครั้งแรกเลยนะ โอ้ย แล้วต่างหูอะไรอ่ะ มีปีกอีกต่างหาก
เจ้าตัวเห็นแล้ว
เฮ้ย มีเขาด้วยอ่ะ
เออมีเขามีหนวดด้วย
มีคิ้วอีก โอ้ ตา
คิ้วเข้มด้วยตาคมผมยาว
สาวบางโพมันโก้จริงๆอ่ะ
เสียงมาแล้วมีคนทายได้ไหมว่าใครมาเนี่ย
มีคนไทยอ่ะ
ทำไมถึงว่าเป็นน้อนน้อนไข่ต้มคืออะไรอ่ะ
<laughs> หนูชื่อน้องไข่ต้ม
ไหนอธิบายหน่อยทำไมชื่อน้องไข่ต้มครับ
ใส่ฟิลเตอร์ปะเนี่ย
ใส่มีดอกไม้ทัดหูด้วย
โอเค <laughs> ตลกมากนะใส่ฟิลเตอร์ เพราะว่าหนูเล่นเรื่องจอมใจอโยธยาใช่ไหม
เออ
แล้วในเรื่องหนูต้องมัดผมรั่วไปทางหน้าเลย
เออเออ
ทีเนี้ยหนูเพิ่งเห็นว่าหน้าหนูอ่ะที่เป็นรูปหน้าจริงๆอ่ะ
เออ เออ
เหมือนไข่ต้มเป๊ะ
เออ
<laughs> พอเก็บออกมาหน้าเหมือนไข่ต้ม
ไหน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 สู้ เออแต่มันก็ใกล้เคียงนะ
หน้าเหมือนไข่ต้มเลย
เออ
แล้วก็มีแฟนคลับหนูเขาบอกว่าเนี่ยหนูเหมือนหน้าแบบไข่ต้มเลยอะไรเงี้ยแล้วหนูก็เข้าไปดูแล้วแบบ
เออ
มันเหมือนจริง ก็เลยแบบเออ
เออ
หนูเปลี่ยนชื่อ ติ๊กต็อก ว่าไข่ต้มเลยอะ
เออแต่ไข่ต้มผู้หญิงหน้ารูปไข่อ่ะเขาว่าสวยนะอ่า
เออเป็นน้องไข่ต้ม
เออเออ เออ
ไข่ต้มแบบยางมะตูม
เยิ้มเยิ้มหน่อย
ใช่แบบสุกนิดนิดเออ
สวยเยิ้มหน่อยเออ
เข้าใจพูด นี่ใครว่ารูปหนู
อ่ะ เอาให้ทายว่าใครวาดเนี่ย
มีอยู่คนเดียวอะที่กล้าทำขนาดเนี้ย
เออ เออแล้วเล่มเนี้ยพี่อะ
หืม ทำไม
ออกกฎแจกแฟนคลับไปแล้วด้วยนะหมายถึงว่ามีคำถามแจกแฟนคลับไปแล้วว่า
ฮะ นี่จะแจกแฟนคลับเหรอ
ใช่
มีคนอยากได้จริงๆเหรอ
ใช่คำถามไมกี้ตั้งว่าทั้งหมดนักแสดงทั้งหมดในปฏิทินเล่มเนี้ย
ว่า มีกี่คนเหรอ
ภายในปีเนี้ยอายุเท่าไหร่
<laughs> โอ
ยะว่าอายุเท่าไหร่
้ โอ้ หนูคิดว่า มีแตะพันไหม
ใช่พันอัพ
จริง
เออ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเขาส่งให้หรอเขาส่งอะไรให้เราหรอ
น่าจะ น่าจะเป็นแค่กุหลาบเอ๊ะว่าทำไมมีแค่กุหลาบอะครับ
อ๋อ เฮ้ย เราเราอยากได้อะไรอะครับเราอยากได้ปลาวาฬ
เออ เออ เอาเหรอ
เออปะการัง
เออไม่เคยได้เลยอะแต่ยะน่าจะได้บ่อย
เอ้ย
เออ
ปะการังปลาวาฬเดี๋ยวนะแล้วคือจะมีใครทายถูกเหรอคะ
คิดว่าแต่ว่าตอนเนี้ยพี่ว่าถ้าเกิดใครทายมาพี่ก็จะจับคนที่แบบทายมาเนี่ยแล้วก็จับฉลากให้อยู่แล้ว สำหรับเล่มเนี้ย
แต่ประเด็นคือมันจะมีคนที่เหมือนแบบเหลื่อมๆนึกออกไหมแบบ
อืมอืม
เขาอาจจะ อายุยังไม่ถึงหรือแบบนับตั้งแต่วันที่ส่งมาอีกวันหนึ่งเขาถึงแล้วอย่างเงี้ยทำไงอ่ะ
เออเออ เออเออเออ
เราจะตัดสินจากอะไรถ้าตัวเลขมันไม่เป๊ะอ่ะ
เดี๋ยวจับฉลากเอา
โอเคโอเค
เออ ทีเนี้ยมีคนบอกว่าหน้ายะเหมือนไข่รูปไข่จริงๆแต่ไข่ไดโนเสาร์นะ
ใครบอกมีคนพิมพ์เหรอเฮ้ยอะไรกันเนี่ย
<laughs> จริงๆ <laughs> ไม่ไม่ไหนๆก็ยะก็เห็นรูปตัวเองแล้วยะต้องเซ็นชื่ออันนี้แล้วแหละว่า
โอ้ย โอ้
มันจะยะแล้วก็ต่อไปก็คือว่า
เดี๋ยวเจอเลย
เออ
คือดูดิมีหนวดมีเขามีต่างหูมีอะไรเนี่ย
<laughs> ไหนไหนไหนถือโชว์หน่อยถือโชว์ว่าเราโอเคไหมครับ <laughs> กับรูปของเรา
คือลืมลืมลืมการแต่งกายชุดเก่าไปเลยอะรู้สึกว่าตอนนี้มี
เออ
prop อะไรเต็มไปหมดเลยมีผมหน้าไม้ต่างหาก
เออเออ แล้วยะจำไว้นะว่าไมกี้อ่ะใส่อะไรของยะไปบ้างยะ
โอเค
ก็ต้องไม่เผา
ไม่เผาอยู่แล้ว
เออรู้สึกจะเดือนสิบเอ็ดหรือเปล่า
ไหนดูซิน่าจะอันนี้เดินสามนี่มันย้อนหลัง
แล้วแล้วรู้สึกว่าอันเนี้ยไมกี้มันเขียนว่าหล่อตัวเองหล่ออยู่คนเดียว
ว่า เขียนตัวเอง
ใช่คนอื่นวาดคนอื่นหมดเลยแต่ว่า
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่
<laughs> ดูสิ
ใครทำ
<laughs> หลายคนมาก
จริงเหรอ
เออ
มีแบบจันเจ้าด้วยอ่ะนี่ใครนี่
เออ
จีน่าจีน่ามีชุดใหม่นะคะ
เออ ใช่
นี่คือชุดใหม่
นี่นี่
เฮ้ย เฮ้ย
เออ ยะยะยอมไม่ได้แล้วแหละ
แล้วนี่ใครวาดไมกี้เนี่ยเอ้ยใครวาดคนอื่นๆนะคะไมกี้วาด
คือไมกี้ว่าทุกคนเลยยกเว้นตัวเองและเขียนว่าตัวเองหล่อเห็นว่าเห็นว่าเห็นว่าเขียนตัวเองหล่อป่ะเนี่ย
โอเค แค่นั้นเองเหรอคือหนูบอกเลยนะว่า
หล่อเออ เออ
ไมกี้อ่ะต้องเจอหนู
เออมา
เออ เดี๋ยวกันแล้วกันแล้วกันเอาอันจิ๋วดีกว่า
เออ
เออ ไมกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนว่าเราเรามองว่าไมกี้เราจะต้องแบบว่าเติมอะไรยังไงไปบ้าง
หนูอ่ะหนูกำลังจะแก้เผ็ดไปทีละจุดเออ
อืม เออเออ
จุดแรกเขาเติมหน้ามาให้หนู
เออ
หนูต้องทำผมทรงไหนเขาก่อน
เออ
เออ
อ่ะมา
มาละผมทรงใหม่หนูคิดก่อนนะ หนูคิดว่าไมกี้เขายังไม่เคยมีหน้าม้าทรงบาร์โค้ดเออเขาทำหน้าม้าเต๋อให้หนูแล้วหนูต้องทำทรงบาร์โค้ดให้เขาก่อน
อ่า เออเออ เออ
เดี๋ยวนะ ทรงบาร์โค้ดต้องมาละ ปาดเป๋อะ
เออเป๋เป๋ข้างเป๋ห่าว
เป๋ คุณคุณน่ะ
ฮะ
เป๋อีกคนนึง
ในหนังจีน
อ๋อไม่ใช่เป๋เล่รู้จักปะ
อ๋อเปเล่คือใครอะ <laughs> คือใคร
เป็นเพื่อนกันสองคนคนหนึ่งขาเป๋คนหนึ่งตาเหล่
อ๋อ อ๋อ
เป๋เล่อะ
มีคนบอกว่าเอาคืนเลยครับ
เออนี่แหละทุกคน
เออ
ทำไงดีอะทุกคนทำไมมันมีหน้าม้าบาร์โค้ดแล้วมันยังดูดีอยู่เลย
ไม่ได้ละมันจะต้องมีเขานิดนึงแล้วเป็นแบบว่าเหมือนละครตบจูบนิดนึง
ไม่ได้ละ โอเคไมกี้ทำเคราและหนวดให้หนูเดี๋ยวหนูทำเป็นเคราแบบซานตาคลอสเลย
เออ <laughs>
เออมาละมาละ เออ
เออจะดูดีอยู่ก็ให้มันว่าไป
ค่อยยังชั่วหน่อย หล่อให้เขาเขียนไว้เลยว่าหล่อเดี๋ยวให้ทุกคนตัดสินกันว่าวาดเสร็จแล้วยังหล่ออยู่ไหมนะคะ
เออ เออ เออ
นี่เออ แล้วก็ไมกี้เขาเติมหนวดตรงนี้ให้หนูด้วยเดี๋ยวหนูเติมหนวดให้เขานิดนึง
เออเออ ยาดาเติมเติมหนวดจิ๋มไหม
<laughs> ลุงแอนพูดเลยออกมา
หนวดจุ๋มจิ๋มไงจุ๋มจิ๋ม
เฮ้ย
ไม่ยาดายาดาไม่เคยได้ยินคำว่าหนวดจิ๋มอะที่ว่าสองฝั่งอะ
มาแล้ว ไม่เคยอะดิ
อ๋อ
แบบนี้เปล่า ไม่ใช่ค่ะ อ๋อได้เลยค่ะ
อ๋อ
อ่ะแล้วก็เขาเติมอะไรให้หนูอีกเขามีมงกุฎให้หนู
มี
มีมงกุฎ
มงกุฎกับตุ้มหูเออ
โอเคหนูหนูเติมชฎาให้เขาเลย
ขอชฎาแบบสูงหน่อยนะแบบอืม้
ได หนูว่าชฎาเป็นไหม
เขาเพิ่งเป็นแบบว่าบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเพราะฉะนั้นมันต้องสูงนิดนึง
เฮ้ย โอเค
<laughs>
ล่างก่อนล่างก่อน
เออเออเออ
คือชฎาเนี่ยมันจะต้องมีลวดลายนิดนึง
เออเออเออ
หนูก็พยายามเนี่ยตกแต่งให้สวยงามนะ
เออ บนหัวชฎาเขียนเลขหนึ่งได้ไหมแบบดีใจกับเขานิดนึงว่าเออเขาได้อันดับหนึ่งอ่ะ
อ๋อได้นิยมอันดับหนึ่ง
เออเออ
เดี๋ยวก่อนนะจะไปเขียนตรงไหนดีละเนี่ย เฮ้ยหนูว่าเริ่มเหมือน เหมือนเทวดา
เออ
รู้จักปะ
เออ เออเหมือนนะเหมือนในงานพืชมงคลน่ะ
เขียนนิยม เกียรตินิยมอันดับหนึ่งใช่ไหมหนูเขียนไว้ตรงแก้มเป็นหนึ่งแบบไทย
เออเออ อืมอืม นี่เลขหนึ่งไทย
เออ
<laughs> ใช้ได้
เขียนไว้สองแกะสองข้างเออ
เออเนี่ย
แล้วเขามีปีกให้หนูด้วยไง
เออเออ
หนูใส่อะไรให้เขาดีเนี่ย เขามีปีกให้หนูแล้วอะ
มีคนบอกสนุกจังเลยอีกคนนึงบอกเขากัน
ก่อน สนุก สนุกจังเลยเหรอ
เออ
เดี๋ยวนะเขามีปีกให้หนูแล้วมีอะไรต้มหู
เออต้มหู
โอเคโอเค ต่างหูของไมกี้ก็ต้อง คือมันจะน้อยไม่ได้มันต้องเวอร์วังนิดนึง
อืม เออ
เป็น feel ต่างหูแบบเหมือนแบบมี chandelier
เออ
นี่
เออ
มีความระย้านิดนึงนะคะ
เออเออ
โอ้โหมาละ คือหล่อเลยอะคือบาดใจอะ
เออ
คือหล่อบาดใจอะบอกเลย
เออ
คือผมหล่ออะครับเออ
เออ
มันมีปีกเหรอจะวาดปีกยังไงอ่ะ
ชอบ <laughs>
ปีกก็วาดไม่ได้
เขาบอกว่าขอแว่นตาด้วยค่ะ อ่า นี่แฟนคลับ ขอแว่นตาด้วย
โอเคเปเล่
<laughs> ไปเลย
มาแล้วใส่แว่นตาดำ
เออ
ใส่อยู่คนเดียวเลยนะคะทั้งแก๊ง
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเริ่มหล่อแล้ว
เออ ดูดีขึ้นมาเลยอ่ะ
เฮ้ยดูดีเลยดูดีทุกคนทุกคนดูดิเอ้ยดูดี
พี่ตีใหญ่เลยอะ
หล่อ
เออ
อืม
พอยัง
ขออีกนิดนึงขออีกนิดนึง
ยังไม่มีปีกเลย
นี่กำลังคิดอยู่ว่าต้องต้องแบบแต่งตัวให้ใหม่นิดนึง
เออ
ชุดนี้มันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
เออ
คิดก่อนเฮ้ยมันจะมีปีกเหรอไม่ได้อะดิ
เออ
เฮลิคอปเตอร์ก็ไม่ได้เพราะใส่ชฎาแล้วด้วยน้องเปเล่อ๋อรู้แล้วไมกี้ไม่เคยใส่ชุดหนึ่ง
เออ เออ ชุดไหน
เป็นชุด feel แบบเกาะอกเดี๋ยวใส่เกาะอกให้ก่อน
เกาอก เออ
โอเคคือทรงแบบเชฟบะเลยอะ
เออ เออ
คือเกาะอกแบบเชฟบะอะ
เออ
เดี๋ยวนะเป็นแนวแบบชุดเดรสอะค่ะ
เออ เออ
เฮ้ยใครปะพี่สาย
อ่ะ
ได้ละนิดนึงนิดนึง
เออ ดูดี ดูดี
ถมก่อนอ่าเสร็จแล้วค่ะทุกคน
อ่ะโชว์ผลงานหน่อย โชว์ผลงานหน่อย
โอเคนี่
เป็นจิตรกรฝีมือดี
ถูก
เออ
หล่อเท่นะคะดูมีสไตล์
ให้ให้คำจำกัดความของรูปนี้นิดนึง
อืมพ่อรูปหล่อพ่อรูปหล่อแบบมีชฎา
<laughs> เออ
เออจบละ
อ่ะ จบ ใครอยากได้ไปใน
ไปไหนไหนคะ
ไปในเขาเรียกอะไรนะ ใน ไอ จี ของลุงแอดที่ของไมกี้ที่แบบว่าลุงแอดถามว่าใครอยากได้ปฏิทินเนาะแล้วก็ตอบให้ได้
อืม
ลุงแอดจะจับฉลากสำหรับคนที่ตอบมา เออ
ตอบคำถามมา
ใช่
เดี๋ยวลุงแอดจะจับฉลากว่าใครคือผู้โชคดีได้รับปฏิทินอันนี้ไปนะคะ
ใช่ ใช่อันนี้ไปเลย แล้วก็ทีนี้ก่อนจะไปยดาฝากหน่อยผลงาน จะต้องแบบเป็นสองยุคสองสมัย
จอมใจอยุธยานะคะทุกคนฝากด้วยนะคะจะ
เออ
on air วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ช่องสามกดสามสามใช่เป็นเป็นวันของพระสุพรรณกัลยา
จริงมาก เออ
อ่าซึ่งเรื่องนี้มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับพระสุพรรณกัลยา
เออ
สมัยอโยธยาด้วย
เออ
ยดาเล่นเป็นสอง character นะคะเป็นคน
เออ
part อดีตแล้วก็ part ปัจจุบัน
เออ รับรองว่ามันดีมาก เล่นกับพี่ก๊อตด้วย
มันดีมากเล่นกับพี่ก๊อตด้วย
งานนี้
ก็คือแบบบรมครูทางด้านศิลปะการแสดงเก่งสุดๆงานนี้รับรองว่าสนุกแบบสนุกอ่ะ
เออ เออ ร้องเพลงประกอบละครด้วยป่ะ
เฮ้ยยังไม่มีนะ
เอาปิดท้ายอวยพรปีใหม่แฟนๆหน่อย
ได้ อวยพรเลยเหรอ ก็สวัสดีปีใหม่แฟนๆช่องสาม
เออ ไม่ขอโอมขอโอม
โอมเพียงเหรอ
<laughs> เออ
ลุงแอนมันมองหนูก็มองด้วยเลย
<laughs> อย่ามองด้วยเด็ก
<laughs> ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะทุกคนดูช่องสามกดสามสิบสามดูถือกดสาม plus นะคะ
โอเค <laughs> เอากดปิดไม่ยอมปิด เอ้าทำไมไม่ปิดอ่ะ โหยะของแรงอ่ะ